ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใสค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมรถยนต์มือสอง สภาพดีๆ ราคาไม่แพงกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งการติดตามนั้นจะทำให้มีกำลังใจที่จะนำคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ มานำเสนอทุกๆวันค่ะ Ford Ranger กระบะ Open Cab ประตูแคปเปิดได้ รถปี 2007 เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล 2.5 turbo รถเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีพร้อมลุยงาน พร้อมใช้งาน ขับขี่ทางไกลออกต่างจังหวัดใช้งานได้เลย เรื่องน้ำไม่มีดันความร้อนปกติ ดูรถได้ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ขายราคา 88,000 บาทสนใจโทรคุย 082-935-5808 ขายเงินสดอย่างเดียวไม่มีจัดไฟแนนซ์ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวน หรือค้าขายบรรทุกสิ่งของต่างๆ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับรถที่ทางช่องนำมาให้รับชมกัน คลิปหน้า แอดมินจะนำรถสภาพดีๆ ราคาไม่แพงมาให้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ